สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวซีรีส์เกาหลีกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง The Law Cafe นั่นเองที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ The Law Cafe นะคะเป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้แนวกฎหมายค่ะนำแสดงโดยอีซึงกิและอีเซยอง อีซึงกินะคะรับบทเป็นคิมจองโฮค่ะและอีเซยองรับบทเป็นคิมยูริค่ะคิมจองโฮนะคะพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นอดีตอัยการที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักเขียนนิยายค่ะเขาใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนไม่ทำอะไรใส่ชุดวอร์มเดินไปเดินมาและเก็บค่าเช่าตึกของตัวเองที่เปิดให้คนอื่นเช่าเขาเป็นคนฉลาดมากค่ะแล้วก็มั่นคงในรักมากเพราะว่าเขาเนี่ยหลงรักคิมยูริมาสิบเจ็ดปีแบบเงียบๆโดยที่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้เลย ส่วนคิมยูรินะคะนางเอกของเรื่องเนี่ยก็คือเป็นทนายสาวจิตอาสาผู้บ้าคลั่งเป็นคนเปรี้ยวจี๊ดจัดจ้านที่สุดไม่ว่าจะเป็นฝีปากหรือเครื่องแต่งกายเป็นคนพูดตรงดื้อรั้นไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะโดยเฉพาะสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจแล้วเขาจะสู้ให้ถึงที่สุดอุปสรรคต่างๆไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยยอมใจเธอมากๆ The Law Cafe นะคะเป็นเรื่องราวในวงการกฎหมายค่ะคิมยูริเนี่ยเธอเป็นทนายอาสาที่อยากผันตัวมาเปิดคาเฟ่ที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายซึ่งเจ้าของตึกที่เธอจะเช่าเพื่อเปิดคาเฟ่เนี่ยก็คือคิมจองโฮซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยแถมยังเคยแกล้งเป็นแฟนปลอมๆกันอีกด้วยและก็สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาอะไม่เคยได้เจอกันเลยเพราะว่าคิมจองโฮอะพยายามที่จะไม่เจอกับคิมยูริค่ะเพื่อที่จะสะกดความรู้สึกแอบรักของตัวเองเอาไว้และเขาก็รู้สึกผิดบางอย่างกับสิ่งที่พ่อของเขาทำกับครอบครัวของคิมยูริไว้ด้วยแต่ในเมื่อคิมยูริเนี่ยต้องการที่จะเช่าตึกไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไรคิมยูริก็ไม่ยอมค่ะจนสุดท้ายคิมยูริเนี่ยก็ได้เปิดคาเฟ่ตามที่ตั้งใจไว้และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวว้าวุ่นและก็เสี่ยงอันตรายมากมายตามมาค่ะ ส่วนตัวนะคะหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยชอบการนำเสนอของเรื่องมากค่ะเพราะปกติเมื่อเราได้ยินคำว่าเอ้ยเป็นแนวกฎหมายก็อาจจะคิดไปว่าต้องเป็นเรื่องเครียดแน่ๆเนื้อเรื่องจะต้องโหดมากแน่ๆแต่เรื่องนี้ไม่เลยค่ะเป็นซีรีส์ที่ติดตลกมากมีฉากโบ๊ะบะมากมายคิมยูรินางเอกของเรื่องเนี่ยเป็นคนสวยเปรี้ยวค่ะแต่ก็ค่อนข้างโก๊ะเอาเรื่องอยู่ส่วนคิมจองโฮพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เกิดมาเพื่อเป็นคู่กัดกับคิมยูริโดยแท้เมื่อสองคนนี้ปะทะฝีปากกันอ่ะมักจะมีฉากตลกตลกตลอดเลยค่ะแถมยังเสริมกองทัพด้วยพนักงานในคาเฟ่เอ่ยและเหล่าเพื่อนบ้านอีกขอบอกเลยว่าเด็ดมากๆและส่วนตัวร้ายในเรื่องนี้นะคะคาแรคเตอร์ก็จะเป็นแนวกวนๆฮาๆค่ะแต่ว่าก็เป็นตัวร้ายอะค่ะซึ่งพูดได้คำเดียวเลยว่าตัวละครในเรื่องนี้เหมือนจะไม่มีใครปกติเลยสักคนเพราะทุกคนเนี่ยต้องพกความฮาติดตัวไว้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ แต่เห็นเป็นซีรีส์ที่ติดตลกแบบนี้นะคะ เนื้อเรื่องก็เข้มข้นมากค่ะ สู้กันจริง เอาเป็นเอาตายกันจริง คดีก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะ เช่นคดีเกี่ยวกับครอบครัว คดีเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน หรือเป็นคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย ตอนทำคดีตอนสืบเรื่องราวนะคะ ก็โคตรลุ้นเลย อารมณ์ประมาณว่าแมตช์นี้ใครจะชนะฝ่ายดำหรือฝ่ายแดงประมาณนั้นเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะสนุกจริงไม่จกตาแน่นอน และที่สำคัญพระนางคลั่งรักมากกอไก่ล้านตัว สายฟินจิกหมอนจะต้องชอบค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆในเรื่องนี้เลยก็คือตัวละครคิมยูริค่ะ ที่แสดงโดยอีเซยอง เรื่องนี้สวยมากค่ะ สวยจนบางครั้งเนี่ยต้องหยุดภาพไว้ดูเลย สวยทุกชุดเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะมาก และ character ที่มั่นใจในตัวเอง พูดตรงไม่ยอมแพ้ฉลาด แถมยังรุกพระเอกเก่งมากด้วย เธอไม่เคยเบาเลยตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องค่ะ สุดยอดมากจริงๆ แล้วอีเซยองก็แสดงเก่งมาก ประทับใจสุดๆ หลงรักเลยค่ะ อยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากจริงๆค่ะ ช่องทางการรับชม The Law Cafe นะคะ สามารถรับชมได้ที่วิวค่ะ มีจำนวน สิบหก ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วยค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลย แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆกันได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีกฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ